มาสวยจนว่า เออแปดขวบเลยคุณปาดเลย
นี่เด้เขาเขาไปอยู่มอเตอร์ไซค์วงหนึ่งเขาไปที่โน่น
แต่ตายมาอยู่ ตายมาอยู่เด้มันเลยพาลา
สวัสดีจ้าแฟนครับทุกคน มือนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อเขาโคเขาป้าอีกแล้วเด้อจ้าเด้อหมานบ่หมานก็ติดตามยายเลยเด้อจ้า แฟนครับใหม่หรือแฟนครับเก่าหรือ เด้อจ้าเด้อ เอา ลุยเบิ่ง พี่น้องสิหมานบ่มายายมาหลายมือแล้ว จักสิหมานบ่หมานก็ติดตามยายเลยเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้ยายสุผู้สุคนเนี่ยเด้อจ้าเด้อ ไปลุย มาพี่น้องไปเท้า มาอีกแล้วเด้อจ้ามาอีกแล้ว มามามา พี่น้องเอ้ย โอ้ดอกหนึ่งจ้า นั่น เออมาแล้วจ้ามาแล้ว มา ยายก็มากับรถหมู่เพิ่นอีกเด้อจ้าเด้อ รถบ้านสมโฮง เพิ่นพามาอีกล่ะ สองสามวันล่ะเนาะจ้าเนาะ ไป หาไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย มันก็มันออกโดดแล้วเนาะเสาสามสี่หมื่นแล้วเนาะ เออไป ไปฝุ่นพากัน ไปกันลื่นๆละ ฝุ่นตะทองอยู่ข้างฝุ่น ชีวิตไม่สิ้นเฮาก็ต้องดิ้นกันไปน้องพี่น้องเบิ่ง มาลุ้นเบิ่งมือนี้สิมานบ่จ้าเบิ่งบรรยากาศก็ฮ้อนฮ้อนเบิ่งกีฬายายมาหอดสวยเด้อจ้าเด้อ มาหอดพี่สองโมงสามโมงพี่น้อง ไป แหงแรง มาที่ไม้เก่าที่ไม้ใหม่เด้อจ้าเด้อนี่เพิ่นผ้ามาใหม่ มองใหม่ เออ พี่น้องมามารุ่นเบิ่งสิมานบ่ไป ลุยในกันเด้อพี่น้องมาเมื่อยในกันเด้อจ้า เออ พี่น้องเอ้ย ไปไปไป มื้อนี้ได้เท่าไรเก้าเดี๋ยวพ่อแกงก็เอา หยาดมันไหวอยู่พี่น้องเอ้ย ยังมาตาท้องในดอกเดียวขอรอยางมา บอกยางใกล้ๆพี่น้อง เสียงอื่นกันอยู่ อ๋อแตกสะตาท้องบ่เห็น มื้อนี้ยายใดบ่ได้กะเป็นกำลังใจให้ยายมวนๆนี่ยายเนี่ยเด้อยายสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศเขาโคเขาป่าฮะไปพี่น้องไปหาเรื่อยๆเฮา มือนี้ได้บ่ได้เขามาชมวิวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ให้เห็นแล้วนะนั่น นั่น เบิ่งสิล่ะขนาดยายย่างใกล้ไปบางหนึ่งได้นี่ อืมเขาสิพ่อก็บ่ยากพ่อก็พ่อเท่าๆเนาะมันไหวล่ะ เออรุ่นยาย <laughs> นี่ยายพ่อแล้วดอกหนึ่งอุ้ย เพิ่นเหยียบเพิ่นเหยียบมูลเหมือนจะค่อยพ่อ ยายมาจาก <laughs> มาแล้วมาแล้วยายออกมาคนเดียวนี่จ้ายายเชียร์ปีนทองละงอกเลยปีนทองละงางเลยนี่ ปาดดอกงามอยู่ตัวละพี่น้อง โดนๆค่อยพ่อพี่น้องเอ้ย เออ ยายสิใส่หัวกับหมวกคือเก่า มันมา พ่ออีกแล้วเด้อจ้ายายยางเป็นกิโลยกพ่อดอกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ไก่ที่ไปทางพื้นบ่อุ้ยกำลังงามๆอยู่จ้า มานมานมานอยู่ อ้าวนี่พี่น้องยายพ่ออีกแล้วดอกหนึ่งขอเพิ่นเหยียบมูลมืด ไทยแน่บ่ไทยแน่เนาะจ้าเนาะ โทรศัพท์มัน ห่อนแห้งเพิ่นเลยนอก เออได้ แต่แล้วก็จะค่อยลุ่นแต่ท้องก็บ่ไปหิจากล่ะ อ๋อ หมูเขาไปหิจากยายก็มาพ่ออีแล้วสองดอกนี่จ้าเด้อนี่หมานหมานแล้ว หาไปเรื่อยๆโดนๆค่อยพ่อเด้อพี่น้อง มันไหวแล้วเนาะ นี่ หาเขียบอย่างโดนๆค่อยพ่อพี่น้องเอ้ย เออห่างแห้งอีหลีพี่น้อง แต่ท้องก็ได้ยินเสียงพ่อว่อยๆ พ่อ ร้านลาตีละอู้ได้หลายเนาะ ยายเบิ่งได้สองสามดอก เห็นบ่ ในกระหมวก <laughs> พี่น้อง <laughs> โอ้ยหาหมองเดียวกันหากมันไทยมันมันเนาะ พูนเอินกันออกมาแล้วพูน มาเด้อมาเด้อไปทางไหนก็ไป มันไหวแล้วมันไหวแล้ว มามาเบิ่งเท่าได้หลายบ่
แตนคือมันเก็บเอาเก็บเอา ข้าวยางมานั่น เจ้ายางจะได้พี่นางจะไปได้ตามานำนะพี่
นั่น เออ
เอาตาไปอยู่เฮือน
อิ้วมัดไผ่มัดมันเนาะยายลิง
ใช่มาเอาหนึ่ง
เออ เบิ่งของตาทองของชุดที่รักมาใกล้อุ้ยได้คือกันเอาเท่าเอาเท่คอยน้ำแน่กะสั่นอู้ตาทองก็ได้อยู่พี่น้อง
เออคนมานเนาะ
นั่นนั่นพี่น้องนั่น ไปไปมวนมวนเนี่ยพี่น้องเอ้ย เออได้บ่ได้ก็มวนเนี่ยกัน <laughs> ไป อุ้ยพอรถละพี่น้อง ไปเรื่อยๆไป ไปไปหาไปเรื่อยๆบุกอีกเลยด้วยจ่าเด้อไปหมองไม้ ไป แตกสาวมาหาหมองไม้อีกล่ะให้มันมันเนี่ยเด้อเจ้าโคกเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าดุงก็ได้ เดี๋ยวพ่อได้แกงก็เอา นี่พี่น้องเขาเหยียบจนมุนมืดนี่ นี่มาพอแต่เขาเหยียบ มุนเลยก็ดังดอกงามๆเนาะพี่น้องเนาะ ปาดพี่น้องเอ้ย เขาเปิดคักเปิดแนวแถมาว่าท่านเขาด้วยจ้าเด้อ ปาดปาดบึง แป้นมืด แต่ท้องก็ไปใกล้แล้ว มาที่ไม้ใหม่ ปาดปาด โอ้ยพี่น้องเอ้ย หมูเขาหายเมิดมาโขงใหม่ เออ ถ้าเบิ่งตาทองเลยจ้าเราไปไก่ในหมูเขาอีกล่ะ ยายก็อยู่ปลรถเลยจาน มามา ได้บ่ได้ก็ยา <laughs> อันนี้ยายเด้อมือนี้มันแห้งแห้งพี่น้องแห้ง มาหาสามสี่หามือแล้วเนาะจ้าเนาะ อืมได้พอแก่งก็เอาเนาะมือนี้พี่น้องถ้ารุ่นเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งสรุปเบิ่งต้นตะทองมา <laughs> ไปผุ่นกำลังมาพี่น้องผุ่นผุ่นตาทองมานบ่เท้า ฮะ มามามามันอันนี้ไหวแล้วแหละเท้าไปเด้อไปเฮือนไปเด้อไปเฮือน ได้บ่ได้ก็สิพาเบิ่งบรรยากาศเด้อจ้านี่นี่เขาเพิ่นวาน งามงามงามพี่น้อง เบิ่งที่หลักเขาเพิ่นขึ้นไหมเอาขึ้นงามบอกอย่างงามงามเลยเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดี เออแต่มันไม่หมานได้พวกแกงก็เอามาเถอะสิเบิ่ง ก็ได้ดอกเดียวคอละเอาโอ้ได้พ่อได้แกงก็เอาเนาะ มามามาให้เบิ่งตาทอง เฮ้อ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  พ่อได้แกงก็เอาเนาะจ้าเนาะ เอานี่คอยได้ดอกหนึง มามามา อืม
มาว่าได้รับเขาดอกหนึ่งมาว่านี่มาใส่กระตา
เอา ได้ดอกหนึ่งให้เบิ่งตาทอง อืมได้แกงอยู่เนาะจ้าเนาะเอาวันนี้ยายก็สิจบคลิป ยายก็สิจบคลิปไปเฮือนเด้อจ้า <laughs> จบคลิปหาเห็ดบุญยายลิงถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อแฟนคลับอยู่ผู้ทุกคนยายรักพี่น้องเด้อจ้าสวัสดีจ้าจ้า
สวัสดีครับ
ไปจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเดี๋ยวเด้อจ้าไปไปเฮือนเฮา ออกไปบัดนี้ไปเฮือน นะไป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 ขึ้นรถขึ้นรถ <laughs> ไป ขี่รถขี่รถไล่ไล่ใส่รถล่ะ เออไปหาพักผ่อน เนาะพี่น้อง <laughs> หาพักผ่อนแล้วมันมาหมาในแกล้งก็เอาตัวไปเฮา